ตอนนี้นะผมมาอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับเฮ้ยเจอลวดตรงนี้เห็นไหมครับซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยผมจะใช้ เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับลองทำเป็นตะขอเบ็ดตกปลาได้นะครับ สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมติดเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะให้ทุกคนเห็นภูมิประเทศของเกาะเล็กๆแห่งนี้นะครับว่ามันเล็กแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแพลนไปทางด้านนี้ก่อนเลย นี่นะครับ โอเค โอเคครบรอบแล้วนะครับ เกาะตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ย มีพื้นที่เล็กมากเลยนะครับซึ่งอาจจะไม่ถึง1งานด้วยซ้ำไปนะครับ โดยที่บนเกาะแห่งนี้เนี่ยก็จะมีแค่ต้นพืชเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าโอกาสที่จะมีสัตว์อยู่เนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากเลยนะครับผมอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าคนเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ต้องมาติดเกาะเล็กๆแบบนี้นะครับเราจะสามารถใช้ชีวิตรอดอยู่ได้ไหมนะครับ โดยที่อันดับแรกเลยนะครับผมก็อยากจะขอเดินสำรวจดู สภาพเกาะรอบๆก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ผมสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ นี่นะครับต้นหญ้าพวกนี้นะครับนี่เลย ต้นหญ้าพวกนี้ก็คือพวกพืชครอบปล้องนะครับซึ่งกลุ่มพืชครอบปล้องเนี่ยกินได้เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับถ้ากรณีที่ผมไม่สามารถหาอะไรกินได้จริงๆเนี่ยผมจะกินหญ้าพวกนี้เป็นอาหารนะครับซึ่งมันสามารถกินได้นะครับ โอเคแต่ก่อนที่ผมจะกินหญ้าพวกนี้เนี่ยผมอยากจะลองเดินสำรวจ รอบๆก่อนนะครับว่า มันพอมีอะไรที่ผมจะใช้ ในการดำรงชีพอยู่ได้บนเกาะเล็กๆแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เดินดูก่อนนี่ ผมเจอนี่ครับ บนเกาะแห่งนี้มีขวดด้วยนะ มันลอยนะครับมา เกยตื้นอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับดูซิว่ามันสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ผมจะจำไว้ว่าอยู่ตรงนี้พื้นที่เกาะมันเล็กมากนะครับ ผมไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องเก็บไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมวางไว้แค่ตรงนี้ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็คือ เหมือนเป็นกลุ่มหอยเชอรี่นะครับหรือว่าหอยโข่งนั่นเองนะ ผมอาจจะใช้ ทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มหอยพวกนี้เนี่ย อาจจะเป่าออกมาเป็นเสียงได้นะอาจจะใช้ทำเป็นสัญญาณ ขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับนี่ผมเจออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งละ บนเกาะนี้มันเล็กมากนะครับมันแทบไม่มีอะไรเลย นี่ครับ เอ้ย ขวดน้ำนะครับพร้อมกับเชือกนี่ผมมีเชือกแล้วโอ้ย แต่เชือกมันไม่ค่อยทนแล้วนะฮะ เพราะว่ามันโดนแดดโดนฝนมานาน ผมไม่มั่นใจว่ามันจะยังใช้ทำอะไรได้ไหมแต่แน่นอนครับเป็นเชือกเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนนะครับอาจจะใช้ทำเป็นเบ็ดตกปลาหรือว่า ใช้ ทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับอาจจะใช้มัดแพอะไรพวกนี้เพื่อที่จะออกจากเกาะนะครับในกรณีที่ มันฉุกเฉินจริงๆนะครับ ผมเจอเชือก เจอขวดน้ำเจอหอยโข่ง เจอขวด แก้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนี่ครับ ผมมาเจอขอนไม้ นี่ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับซึ่ง ก็ลอยมาติดเกาะนะครับ ผมอาจจะใช้ทำเป็นแพได้แต่ ไม้ไผ่เนี่ยก็ มีแค่ท่อนเดียวนะมันอาจจะน้อยไปโอ้ยนี่ ดูสิครับผมเจออะไร ผมเจอลูกคางคก มันมาติดอยู่บนเกาะนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับถ้าในกรณีที่ ผมหิวจริงๆนะครับ ผมอาจจะกินเจ้าคางคกตัวเล็กนี่เป็นอาหารก็ได้แต่ จริงๆแล้วเนี่ยคางคกเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมไม่แนะนำให้กินคางคกเป็นอาหารนะครับเพราะว่าคางคกเนี่ยเป็นสัตว์มีพิษกินแล้วก็เสียชีวิตแน่นอนนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราจะกินพวกมันเป็นอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะลอกหนังเขาออกนะครับแล้วก็ กินเนื้อในบางส่วนของตัวคางคกได้นะครับแต่ ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูอีกว่า มันพอจะมีอะไรอีกไหม นอกจากอุปกรณ์พวกนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมีแต่น้ำนะ เขียวๆนี่คืออะไร อ๋อ เป็นแค่ถุงพลาสติกนะครับนี่เรามาเจอเศษโอ่งด้วย มีโอ่งแตกอยู่ตรงนี้ใบหนึ่งนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันอาจจะ ใช้ ส่วนที่แตกนะครับทำเป็นมีดหรือว่าทำเป็นอะไรในการตัดเชือกได้นะ จะ ใช้มัน กระแทกกับขอนไม้ ปั้ง นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเศษโอ่งที่แตกนะครับมันจะมีความคมนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาไปใช้ ในการตัดเชือกนะครับเพราะว่า เฮ้ยเราเจออะไรอีกโอ้ เจอแผ่นไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็น เฮ้ยเจอลวดตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ผมเจอลวดตรงนี้นะฮะหรือว่าเป็นพวกแม็กนะครับซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยผมจะใช้ เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับลองทำเป็นตะขอเบ็ดตกปลาได้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ผมอาจจะแงะเหล็กพวกนี้นะครับออกมาทำเป็นตะขอเบ็ดตกปลาได้นะครับพร้อมกับเชือกเพราะว่าผมเจอเชือกแล้ว ผมเดินมาเจอกล่องอะไรเล็กๆสักอย่างหนึ่งนะฮะ บนเกาะเล็กๆนี่ ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับนี่ ดูไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไร มันเหมือนเป็นที่ครอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นพลาสติก ซึ่งผมไม่รู้ว่า สามารถใช้ทำประโยชน์อะไรได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ ข้าวของของผมก็มีอยู่แค่นี้ครับมี ขวดแก้วนะครับขวดพลาสติกเชือก แผ่นไม้ลวดที่ติดมากับแผ่นไม้นะครับแล้วก็ หมดแล้วแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้ว โอเค นี่ก็คืออุปกรณ์ของผมนะ นี่ฮะ มีอยู่2อันนะครับเดี๋ยวผมจะลองขดทำเป็นเบ็ดนะครับแล้วก็ ลอง เอาไปดักปลาดูนะครับว่ามันจะติดปลาไหมแต่โอกาสที่ เราจะได้ปลาเนี่ยมันยากมากเลยนะครับเพราะว่า ผมยังไม่มั่นใจแล้ว ผมจะสามารถหาเหยื่อได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเบ็ดเนี่ยมันดู สั้นไปหน่อยนะเวลาผมขดเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะยังสามารถใช้ตกปลาได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ทำกับเชือกที่ ผมเจอนะครับแล้วก็ลองนำไป ตกปลาดูนะครับ นี่นะครับ ผมลองตีเหล็กของผมนะ ทำให้มันเป็นเบ็ดนะครับดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่า โอเคนี่นะครับเห็นไหมครับ ผมตีให้มันโค้งได้แล้วแต่ ผมจะต้องหาวิธีผูกให้มันแน่นนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดเผอิญว่ามีปลากินจริงๆนะครับเดี๋ยว เบ็ดของผมเนี่ยมันจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาวิธีมัดให้มันแน่นให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาเชือกมา มัดกับเบ็ดของผมดีกว่านะครับ แล้วลองหาเหยื่อดูนะครับว่า แถวนี้เนี่ยมันจะพอมีเหยื่อให้ผมใช้ ตกปลาได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะเบ็ดตกปลาของผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอ เหยื่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบนพื้นที่ เล็กๆแบบนี้เนี่ยแทบไม่มีสัตว์หรือว่ามีอะไรที่ผมสามารถใช้เป็นเหยื่อได้เลยนะครับ ไม่มีเลย ผมไม่เจออะไรเลยที่มันใช้เป็นเหยื่อได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เย็นมากแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเงียบสงบมากเลยนะครับ ไม่มี เรือแล่นผ่านแม้แต่ลำเดียวนะครับ ไม่มีคนไม่มีสัตว์นะครับ เป็นพื้นที่ที่ เงียบสงบมากๆเลยนะครับ ผมชอบบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก ซึ่ง มันก็ได้อรรถรสในการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมันใกล้จะตกเต็มทีแล้ว ก็ได้มาลองใช้ชีวิตติดเกาะบ้างนะครับ มันก็ ถือว่าได้ ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นะครับ มันก็ได้อรรถรสในการใช้ชีวิตดีมากๆเลยนะครับ ในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอนะครับ เพราะว่าการที่เราอยู่บ้านเราอยู่ในสังคมที่ มีคนวุ่นวายนะครับ มันก็จะ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะวุ่นวายไปด้วยนะครับ แต่ที่นี่เนี่ย มันก็เงียบสงบจนเหงาเหมือนกันนะครับ คือ มันไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าหากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรา มีเครื่องดำรงชีพนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า วิวแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันดีสุดยอดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยรอบๆเนี่ยก็มีแต่ภูเขา มีน้ำใสแจ๋วนะครับ แล้วก็ มีวิวที่ อยู่แล้วรู้สึกสบายใจจริงๆนะครับ ถ้า ใครนะครับ ชอบ หรือว่าอยากที่จะพักผ่อนนะครับ ก็แนะนำให้มาติดเกาะนะครับ ก็ รับรองครับ จะลืมทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ จะรู้สึกเหงาแทนนะครับ <sighs> พื้นที่มันแคบมากนะครับ ผมเดินไปไหนไม่ได้นะครับ เดิน วนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าตัวเองใกล้จะบ้าแล้วนะครับ ก็เดินวนไปวนมาไม่มีอะไรให้คุยนะ ไม่มีอะไรให้ดู มีแค่วิวสวยๆ แล้วก็ มีแค่ตัวเรา คนเดียวนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับก็มืดมากเลยนะครับผมก็ยังติดอยู่บนเกาะนะครับแต่ผมเตรียมไฟฉายสำรองมานะครับเพราะว่าเผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็จะได้ใช้ไฟฉายด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเอาชีวิตรอดนะครับแต่ผมแค่อยากจะลองมาติดเกาะดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกาะเล็กๆเนี่ยผมจะ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็นี่นะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเห็นสภาพเกาะด้วยนะครับว่ามันมืดมาก มันก็จะมีพวกต้นหญ้าต้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมมาหลบอยู่ แถวนี้นะครับเพื่อ หลบลมด้วยนะครับ แต่ กรณีที่ไม่มีเรือแล่นผ่านไปมาเลยนะครับก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะมีเรือมารับผมกลับบ้านนะครับเพราะว่าผมแค่อยากจะลองมาติดเกาะดูนะครับว่าการติดเกาะเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยที่จะติดเกาะเลยนะครับ ก็เคยขึ้นเกาะบ้างไปใช้ชีวิตไปเที่ยวบ้างแต่ยังไม่เคยแบบ มีประสบการณ์ที่ไปติดเกาะแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่เราติดอยู่บนเกาะนะครับ ผมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็ปรากฏว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เกาะที่ผมมาติดอยู่เนี่ยแคบมากก็ ไม่มีอะไรเลยนะมีทรัพยากรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ ผมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมลองทำเบ็ดตกปลาแล้วนะครับซึ่งผมทำได้แต่ผมไม่สามารถหาเหยื่อได้นะครับเพราะว่าบนเกาะเล็กๆเนี่ยไม่มีแมลงหรือว่าไม่มีเหยื่อเลยนะครับ ผมเจอหอยตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับแต่เนื้อของหอยพวกนั้นเนี่ยมันแห้งไปหมดแล้วนะครับซึ่งเราไม่สามารถใช้ทำเป็นเหยื่อได้เลยนะครับ ผมเจอกระดูกปลานะครับซึ่งกระดูกปลาเนี่ยเราก็สามารถใช้ ในการต่อกับด้ามแล้วก็ ใช้เป็นฉมวกนะครับในการแทงปลาก็ได้นะครับแต่มันมืดซะก่อนนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับก็ คืนนี้เนี่ย ผมก็ได้แต่นั่งรอนะครับหวังว่าจะมีเรือแล่นผ่านไปมานะครับแต่ถ้าไม่มีเรือเนี่ยพรุ่งนี้จะมีเรือมารับผมนะครับ ก็เป็นการทดลองมาลองติดเกาะเล็กๆดูก่อนนะครับถ้าผมทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ลองไปติดเกาะที่มันใหญ่ขึ้นนะครับมีทรัพยากรเยอะมากขึ้นนะครับอาจจะทำให้ผมเนี่ย มีทรัพยากรแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บนเกาะที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีสัตว์มีแมลงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ผมเนี่ย สามารถหาของกินได้นะครับแล้วก็สร้างบ้านทำนู่นทำนี่ก่อไฟอะไรพวกนี้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยแบตของกล้องของผมเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะครับคือผมเนี่ยเตรียมแบตมา3ก้อนนะครับแต่ใช้หมดไปแล้ว2นะครับก้อนที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ก็เหลือแค่ นิดเดียวนะครับเหลือแค่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่อยากจะถ่ายซีซัวนะครับอยากจะเก็บ แบตกล้องไว้ด้วยนะครับตอนที่มีเรือแล่นผ่านไปมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะได้ ผมเนี่ยจะได้ใช้แบตตรงนี้เนี่ยไปถ่าย ฟุตตรงนั้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมจะไม่ถ่ายต่อแล้ว แล้วก็ หวังว่าจะมีเรือมารับผมเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะผมได้ยินเสียงเรือไกลๆนะครับ แล้วก็ผมโบก ใช้ไฟฉายโบกใส่เขานะครับเขาก็ส่องไฟมาทางผมแล้ว ซึ่งผมหวังว่า เขา กำลังจะมาหาผมนะฮะ นี่ฮะ ไฟฉายผมสามารถส่งเป็นสัญญาณสีแดงได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองโบกใส่เขานะฮะ ทางนี้ครับ ทางนี้โอเค มาแล้วนะครับ เขากำลังมาหาผมนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคเขามาแล้ว